ฟักใหญ่ค่ะ อันนี้ฟักบักใหญ่เลยหน่วยบักใหญ่บักยาวเลยค่ะฮะ ป้าพรสิแกงใส่ไก่มื้ออื่น แกงใส่ไก่ให้เด็กน้อยกินแซ่บๆเนาะค่ะคือว่าล่ะป้าพรขายข้าวแกงเนาะ สิบ่ได้สองถาดบักใหญ่เพิ่นบอกค่ะนะเดี๋ยวป้าพรสิทำพิธีปอกได้อค่ะเด้อ จังมาเบิ่งกันว่ามันได้หลายขนาดใดปอกเปลือกหั่นดีๆล้างแล้วก็สิไปใส่ถังน้ำแข็งไว้ค่ะแต่แกงมื้ออื่นเนาะเตรียมการเนาะค่ะเดี๋ยวป้าพรทำพิธีปอกกันค่ะ นี่ก็เป็นฟักที่ป้าพร หั่นแล้วค่ะฟักลูกเมื่อกี้นี่ค่ะ มันเยอะแยะมากมายถาดบักใหญ่บักฮือมาเลยค่ะมันลูกไง มันน่าจะแกงบ่หมดรอบเดียวแล้วค่ะน่าจะได้แกงสองรอบเนาะอัดใส่น้ำแข็งไว้ค่ะ เยอะมากเลยสมกับลูกเพิ่นค่ะ นี่ฟักทองหั่นไว้ อือหือลูกเมื่อกี้นี่จักโลบ่รู้เนาะหั่นออกมาก็ได้เต็มถาดบักใหญ่ล้นเลยล่ะค่ะ แกงมื้ออื่น แกงฟักไก่แซ่บๆมื้ออื่นจ้ะ ป้าพรขอสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านสวัสดีเพื่อนๆค่ะก่อนสิไปเฮ็ดข้าวแกงเช้านี่ป้าพรก็มาถ่ายบรรยากาศงามๆวิวงามๆให้เบิ่งค่ะ ป้าจะมาถึงร้านเนี่ยค่ะประมาณตีครึ่งแล้วก็อย่างช้าก็ไม่เกินตีห้าเนาะค่ะเนาะเฮ็ดข้าวแกงเนาะก่อนสิไปเฮ็ดข้าวแกงก็เห็นภาพงามๆวิวงามๆช่วงเช้านี่ก็ขอถ่ายจักหน่อยเกินค่ะพอให้มันสดชื่นจังไปเร่งเฮ็ดงานเฮ็ดข้าวแกงกันจ้า เมืองหลวงเมืองสมุทรปราการได้เป็นเมืองที่ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะ แออัดก็ว่าได้แต่ตรงที่ป้าพรอยู่นี่โชคดีมากๆเลยค่ะอยู่ติดริมคลองริมห้วยแล้วก็โปร่งโล่งลมเข้าอากาศดีค่ะ ก็เลยแบบ สดชื่นค่ะบ่ใครแออัดบ่มีแออัดอะค่ะข้างๆทางซ้ายก็เป็นบ่อลมเข้าโกกดีค่ะก็เลยโชคดีไปค่ะ มาเริ่มเข้าโหมดเฮ็ดข้าวแกงมะละกอลูกนี้ลูกใหญ่มากๆเลยค่ะป้าพรคือว่าสิเฮ็ดอยู่สองเมนูคือแกงอ่อมไก่ใส่มะกอเฮ็ดลองเบิ่งเด้อค่ะบ่เคยเฮ็ดดอกแต่ว่ามีคนแนะนำมาเฮ็ดเที่ยหนึ่งก็โอเคแซ่บมากๆเข้ากันดีคักอีกเมนูหนึ่งก็สิเอาไปแกงส้มเนาะค่ะ สองเมนูเลยค่ะมะกอมันลูกใหญ่เนื้อมันแน่นค่ะตันดีมากๆเลยค่ะ แกงเขียวหวานข้นๆค่ะ ให้น้องๆกินตอนเที่ยงโอ้ย อ่าตกง่ายหมดแล้วค่ะ แซ่บค่ะเข้มข้น บ่หวาน กลมกล่อมค่ะถ้าแกงเขียวหวานมันออกหวานไปมันสิบ่แซ่บเนาะ กินกับขนมจีนมันก็บ่แซ่บค่ะถ้ามันออกหวานไป แกงเขียวหวานไก่ค่ะ ข้นๆเลยค่ะแทบจะข้นบ่ได้เลยเนาะ ไก่สองตัว รสชาติโอเคค่ะ ได้ที่แล้วล่ะป้าพรก็สิปิดแก๊สค่ะเพราะว่ามัน แซ่บแล้วค่ะบ่ต้องปรุงหยังแล้วเพราะว่าซิมแล้วเนาะ ปิดแก๊สค่ะ เมนูก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะสลับสับเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะเฮ็ดไปเรื่อยคืออิหยังออกก็เฮ็ดไปเนาะค่ะเนาะบางเที่ยก็วนกลับคืนมาเฮ็ดเมนูอันแบบที่ผ่านมาซ้ำๆนี่ล่ะค่ะ จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ เฮ็ดอยู่ทุกมื้อเฮ็ดมื้อหนึ่งหลายเมนูบางเทื่อก็คิดบ่ออกค่ะ อันนี้ต้มไก่ใบมะขามอ่อนสุดยอดเลยค่ะป้าพรซิมเบิ่งสดน้ำมื้อเช้านี่โอ้เข้าท่า ต้มยำไก่ต้มไก่บ้านเฮานั่นแหละค่ะต้มไก่ใส่ใบมะขามออก มะขามอ่อนเนาะ แซ่บแซ่บค่ะ รสชาติพอดีกลมกล่อม หอมใบมะขามอ่อนอีหลีค่ะ พอดีเลยแซ่บอันนี้ผัดกะเพราลูกชิ้นหมูใส่หมูสับอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เอาขึ้นถาดได้ค่ะ ช่วงบ่ายก็มีสตอมาส่งค่ะ สตอมาแตะภาคใต้ค่ะ มาหอดสองมื้อแล้วล่ะก็บ่ได้จกออกจกอยู่ค่ะจกไปกินเที่ยละฝักสองฝักแต่บ่ได้จกออกค่ะ เม็ดใหญ่ดีดีเม็ดเต็ม น้องไอ้ผู้กองส่งมาแตะภาคใต้ ส่งมาบ่อยอยู่ค่ะส่งมาให้กินบ่อยอยู่ จกไปกินหลายเติบแล้วล่ะค่ะแล้วก็แบ่งหมู่แบ่งพวกผู้ละ นิดผู้ละหน่อยไป เม็ดแก่ดีค่ะเม็ดเต็มดี แต่รอบนี้มันมีหนอนไหมค่ะ เนี่ยเนี่ยถ้ายังเสียจะจะมีหนอนเลยค่ะนี่นี่นี่แบบนี้มีแท้ๆค่ะ มีแท้ๆนี่คันแบบนี้ คันเป็นรอยดำแมงคือจังถูกเจาะเข้าไปนะคะนี่ค่ะจังสีมีแท้ๆค่ะ บ่พลาดเดี๋ยวสิเอา ช่วงเช้าช่วงเที่ยงป้าพรก็ขายข้าวแกงเรียบร้อยเสร็จสิ้นแล้วค่ะเก็บแล้วล้างแล้วตากแดดเรียบร้อยแล้วค่ะ กะสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านค่ะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันป้าพรกะสิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพอสมควรแล้วเนาะเวลาสวัสดีทุกคนทุกท่านขอให้สุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆสวัสดีค่ะ